การวิเคราะห์ Peroxide value ในน้ำมันนะคะ เตรียม flask ใส่ในเครื่องชั่งสี่ตำแหน่ง รอน้ำหนัก นิ่งแล้วก็กดที่แท เสร็จแล้วก็ชั่งตัวอย่างน้ำมันนะคะ ถ้ากรณีตัวอย่างน้ำมันที่มีความเหม็นหืนเยอะเนี่ยให้ใช้ประมาณ ห้า กรัมนะคะ แต่ถ้าน้ำมันเป็นน้ำมันใหม่ ค่า Peroxide value มีไม่มาก สามารถเพิ่มตัวอย่างได้ อย่างวันนี้พี่จะใช้ สิบ กรัมนะคะ ไม่จำเป็นต้องได้ สิบ กรัมพอดีนะคะ อาจจะมากหรือน้อยกว่าได้ แต่ให้จดน้ำหนักทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสี่ตำแหน่ง พอได้ตัวอย่างน้ำมันเสร็จนะคะ เอามาเติมสารละลาย acetic acid กับคลอโรฟอร์มนะคะ อัตราส่วน สามต่อสอง นะคะ วันนี้เราจะใช้ dispenser ทำนะคะ ก็หมุนวาล์วสีแดงมา ทางเดียวกับส่วนที่เป็นก๊อกนะคะ แล้วก็ตั้งตั้งสารละลายไว้ที่ สามสิบมิลลิลิตร ตัวนี้เราสามารถปรับตั้งได้นะคะ หลังจากนั้นก็ดึงตัว dispenser ขึ้น นะคะ สารละลายก็จะขึ้นมา แล้วก็เสร็จแล้วกดลงไปเลยนะคะ แล้วก็เขย่า เราจะทำ blank ไปพร้อมกันนะคะ blank เราจะไม่ใส่น้ำมันนะ แต่เราจะใส่สารเคมีทุกตัวที่เราใส่ในตัวอย่าง ก็คือใส่อะซิติกกับคลอโรฟอร์มไป หลังจากนั้นเราก็จะเติมไอโอดีนอิ่มตัวนะคะ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร เราจะใช้ dispense ใช้ตัว micropipette นะคะ ตั้งที่ ห้าร้อย ไมโครลิตรนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ดูดกดลงไปนะคะ แล้วก็ดูด ไอโอดีนขึ้นมา แล้วก็เติมลงในตัวอย่าง ก็เติมในแบงค์ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเขย่า นะคะ เขย่า ตั้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาที ช่วงที่รอหนึ่งนาทีเราก็มาเตรียมน้ำกลั่นนะคะ เพราะเราจะต้องเติมน้ำกลั่นในตัวอย่าง สามสิบมิลลิลิตร ใช้กระบอกตวงในการตวงนะคะ พอเวลาครบหนึ่งนาทีนะคะ เราก็เอาทั้งแบงค์แล้วก็ตัวอย่างมาเติมน้ำกลั่น แล้วก็เขย่า ใส่ในแบงค์เหมือนกัน ก็เขย่า หลังจากนั้นก็นำไปไตเตรตนะคะ การไตเตรตเราจะใช้โซเดียมไทโอซัลเฟต ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลาร์นะคะ เราสามารถใช้ความเข้มข้นของโซเดียมไทโอซัลเฟตมากกว่านี้ได้นะคะ หรือจะใช้ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ก็ได้ แต่ว่าตัวอย่างเราจะต้องมีความหืนเยอะๆ มีค่า พี วี สูงๆนะคะ แต่วันนี้ตัวอย่างที่เราเอามาเป็นตัวอย่างให้นักศึกษาดูเนี่ย จะเป็นน้ำมันในร้านอาหารทั่วไป ซึ่งส่วนใหญ่เป็นน้ำมันใหม่ ก็เลยใช้ความเข้มข้นของโซเดียมไทโอซัลเฟตที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลาร์นะคะ เติมใส่ในบิวเลตแล้วก็ปรับปริมาตรนะคะ ให้ตรงกับขีด อ่า เริ่มต้นตอนนี้พี่นุชเริ่มที่ศูนย์นะ หลังจากนั้นก็หยดน้ำแป้งนะคะ หยดน้ำแป้งลงไปประมาณ ห้า หยดนะคะ อ่า อันนี้เป็นของแบงค์นะคะ ให้เราเขย่าแรงๆ ถ้าเกิดแบงค์ไม่เปลี่ยนสีนะคะ คือมีสีขาวอย่างเงี้ย แปลว่าค่าแบงค์อ่ะเท่ากับศูนย์ ทีนี้เรามาดูของตัวอย่างบ้าง ของตัวอย่างมีสีเปลี่ยนนิดนึงนะคะ สีจะเข้มขึ้นจากตะกี้สีเหลืองอ่อนใช่ไหม อันนี้จะสีเข้มขึ้น เพราะฉะนั้นจะมีปริมาณ พี วี ไม่มากนะคะ ถ้าปริมาณ พี วี มากเนี่ยสีมันจะเป็นน้ำเงินนะคะ น้ำเงินเข้มกว่านี้นะ อันนี้เราต้องค่อยๆหยดละ สีเหลืองอ่อนนะคะ ทีนี้สีจะ เหลืองเข้มหรือเหลืองอ่อนขึ้นอยู่กับชนิดน้ำมันที่เราใช้วิเคราะห์ อย่างเช่นน้ำมันงาเงี้ยเขาจะมีสีเข้มกว่า เพราะฉะนั้นเรา ต้องสังเกตว่าน้ำมันตอนแรกที่เราไม่ได้เติมน้ำแป้งอะสียังไงนะคะ end point ก็คือจะต้องสี เท่ากับครั้งแรก ตอนนี้ใช้สารละลายไป ศูนย์จุดสี่ห้า มิลลิลิตร อันนี้จะเป็นน้ำมันเก่านะคะ พอเราเติมสารละลายจนครบเนี่ย ลักษณะสีเขาจะออกเหลืองเข้ม นะคะ ทีนี้เราลองมาหยดน้ำแป้งดู หลังจากนั้นเขย่า นะคะ สีมันจะเข้มมากกว่าน้ำมันใหม่ นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไปไตเตรต End point นะคะ มักจะทำผิดอ่ะ เพราะทุกคนจะคิดว่า end point จะต้องเป็นไม่มีสีนะคะ แต่จริงๆ end point ก็คือเป็นสีของน้ำมันดั้งเดิม ก็อย่างเช่นน้ำมันอันเนี้ย สีดั้งเดิมเขาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราไตเตรตจนถึง end point ก็คือสีจะเหลืองออกเหลืองนิดๆนะคะ จะไม่ขาวใสเลยทีเดียว อันนี้ตอนนี้พี่นุชเริ่มที่ หนึ่งมิลลิลิตร นะคะ ถ้าลักษณะมันต้องใช้สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ เอ่อ เอ่อโทษนะคะ ใช้ไทโอซัลเฟตปริมาณมากๆ เราสามารถเพิ่มความเข้มข้นได้ ใช้สารไป สิบจุดสอง มิลลิลิตร นะคะ ตะกี้เราเริ่มที่ หนึ่ง มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นใช้สารละลายไป เก้าจุดสอง มิลลิลิตร